ครับ คลิปนี้ก็พบพ้อกับ COWBOY Tum คือเก่านะครับ มื้อนี้ COWBOY Tum มาเบิ่งงัวน้อยออกลูก ตั้งแต่เดือนธันวาคมครับ ตอนนี้อายุได้ 2 เดือนกว่าครับ มาเบิ่งครับ ลูกงัวไทยปอก ลูกผสมไทยปอก ไทยกี่ นี่ครับ วัย 2 เดือนครับ แม่แดง แม่แดงน้อยครับ นี่ครับ วัย 2 เดือนครับ นี่อ้ายเพิ่นครับ อ้ายได้ปีหนึ่ง ปีเดือนกว่าๆ นี่ครับ แม่เพิ่น นี่คือแม่เพิ่นครับ แม่เพิ่นนี่ผสมไปแล้วเด้ครับ ลูกได้เดือนกว่า ผสมไปวันที่ 23 24 มกราครับ อันนี้ผสมบราห์มันแดงครับ ผสมบักชาญบอนสัน SY 119 ฟาร์มของหมอเอครับ ดีมแอนเดียฟาร์ม นี่ครับ ผสมไป รอผลวันที่ 14 กุมภา น่าจะติดครับ รอบแรก เทื่อแรกน่าจะติดเลยครับ บ่พลาดครับ แม่ตัวนี้ผสมง่ายครับ ออกลูกปีละสองตัวครับ นี่ครับ นั่นลูก ลูกได้เดือนกว่าๆ ก็ผสมครับ งัวพันธุ์ดอครับ บรรยากาศครับ ยามมื้อแลง งัวกำลังเล็มหญ้าครับ แดดอ่อนๆ ครับ งัวฝูงใหญ่ก็กำลังสิมาครับ นี่พาเบิ่งแม่สาวครับ แม่สาวแดงนี่ผสมปีศาจแดงครับ ปีศาจแดง ไปวันที่ 4 กุมภาครับ ผสมปีศาจแดง PZ 130 ปีศาจแดง ของหมอตรงครับ อีก 10 กว่ามื้อครับ มาดูว่าสิผ่านบ่รอบแรก นี่ครับ เป็นน้องของแม่วังหันครับ อันนี้เสี่ยจ้อยครับ ลูกกำพร้า อันนี้เสี่ยจ้อยครับ ลูกกำพร้า จ่อยลูกกำพร้า ขี้โขไข่อ่องลองครับ งัวกำพร้าครับ แม่ตายปะ นี่ครับ บรรยากาศงัวครับ งัวกำลังเล็มหญ้ายามบ่ายครับ แดดอ่อนๆ ครับ บ่าย 4 โมงแลง 5 โมงแลงครับ ท้องนาครับ หญ้าเขียวอยู่ครับ เพิ่นสูบ เพิ่นสาปลา สูบปลาครับ มาใส่หญ้าเลยเขียวเนี่ยครับ ฝนบ่ตกแล้งครับ มีไฮ่นี่แหละ นาไฮ่นี่แหละ แปลงนี่แหละ พอมีหญ้าเขียวครับ นี่ครับ บรรยากาศครับ งัวแดงราคา 20,000 ครับ งัวแดงราคา 20,000 ครับ งัวแดงครับ โอ้ ย้อนแสงตัวนี้ พาไปเบิ่งงัวขาวใหญ่ครับ เพิ่นฮ้องไว้ 45 หัวหลุนครับ นี่ครับ งัวขาวตัวนี้ครับ เจ้าของเพิ่นว่า 45 คันได้ 45 สิขายอยู่ นี่ครับ ผสมปีศาจแดงคือกันครับ ท้องได้ 3 เดือนแล้วนี่ นี่ครับ อ้วนคักว่ะ ยอ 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 ล้น ล้น ยอ ยอ โอ้ย ยอ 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 โอ้ย ถ่ายไกลบ่ได้ งัวมันแขะ งัวคอกนี่มันบ่ค่อยให้เข้าใกล้ โอ้ ครับ บรรยากาศ พาไปงัวตาสายครับ ตาสายวัย 80 กว่าปีครับ เลี้ยงงัวเสยเราแข็งแรงคัก ดื่มวันละกัก ตา เขียนไปงัว เขียนไปงัว ไปงัวจักโตนี่ งัวตาจักโต โอ้ ตาแข็งแรงอะ ตาจักปีแล้วปีนี้ 80 เท่าใดแล้ว
84
โอ้ 84 ยังเลี้ยงงัวเสยปานวัยรุ่นเนาะ รุ่นน่ะ งัวเพิ่นงามคักว่า อีโป่งเพิ่น ท้องผสมไปนี่ อีโป่งน่ะ คือ
เขาผสมมันบ่สิ
เขาผสมมันแล้ว
คราวเดียว
ฮะ
บ่เห็นขึ้นอีกจักเทื่อ
ผสมโตบ่
เออ งัวน่ะ
งัวผู้ใดเซิงให้
เอางัวชีวิตบ่
บักเล่
แต่ว่าตัวใดได้หรอก
อีงามๆ นี่ซื้อมาเท่าใดพ่อใหญ่
ฮะ
ตานี่ อีงามๆ เนี่ย
29,000
เอ้ย ตัวเนี่ยบ่
เออ
ตัวนี้แม่นบ่นี่ ตัวอยู่ข้างหน้านี่
บ่
อีเนี่ย อีอ้วนเนี่ย
เออ
29,000 นี่ อีข้อไล่บ่ตา โอ้ 29,000 ครับ อันนี้ลูกอีโป่ง ตัวพี่ นี่ครับ ตัวนี้ครับ 29,000 งัวตาสายครับ 29,000 ผสมไปตานี่ งัวแม่สาวท่านผสมแม่นบ่ โอ้ ตานี่ ยอยอ ราคา 29,000 ครับ วัวตาสาย นี่ครับ พอฟังอยู่ 29,000 สวย อันนี้งัวลูกคอกแล้ว ลูกอีโป่ง นี่ครับ ลูกอีโป่ง อีข้อลาย โอ้ ย้อนเสียงคัก มืด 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 ยออีหล่า ยอถ่ายมึงเนี่ย ออกกล้องเนี่ย ยอ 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 นี่ ยอครับ ยอ โอ้ งัวตาสายมีแต่ตัวงามครับ นี่ครับบรรยากาศ เอานี่ โอ้ย นี่ออกแล้วว่าตานี่ ซื้อมาปีกายเท่าไหร่ก่อนนี่ 20,000 นี่ได้ลูกน้อยแล้ว โอ้ หน้าแว่ด้วย หน้าแว่หางดอก <laughs> งัวเถิก บรรยากาศยามแลงครับ บรรยากาศยามแลง ตะวันรับแสงอ่อนๆ ครับ บรรยากาศงัวกำลังเล็มหญ้า โอ้ ย้อนแสงว่ะ บ่เห็นหุงเลยทางนี้ ออกได้สี่มื้อแล้ว ของตามีจักตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อันนี้บักเถิกน้อย ออกวังเกี่ยวข้าวแม่นบ่ตา โอ้ ตาสายเข้าบ้านแล้ว นี่ครับบรรยากาศครับ โอ้ หูมันย้อนเสียง ของรุ่นบักกำพร้านี่เนาะ บักกำพร้าผมอะ โอ้ มันย้อนแสงครับพี่น้องครับ ไว้พาไปเบิ่งไอ้งัวแม่สาวใหญ่ สีดำ สีขาว ราคา 45,000 ครับ นี่ 45,000 อยู่ข้างล่าง อยู่หนองตอ นี่ครับ 45,000 เพิ่นฮ้องไว้ครับ แม่ขาวใหญ่ นี่ครับ ผสมปีศาจแดงครับ โอ้ย เข้าใกล้บ่ได้ครับ นี่ครับ บรรยากาศ อากาศยามแลงครับ เอาครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ผมแหน่นะครับ แล้วฝากช่องเนี่ยครับ ช่องน้อยๆ ครับ COWBOY Tum ครับ ขอบคุณครับ